ท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับคุยเฟื่อง เรื่องดวงดาวในช่วง 15 นาทีสุดท้ายนะครับผมยังอยู่กับอาจารย์สิทธิชัยจันทรศิลปิน และอาจารย์คณชัยธนทวิพันธ์กุลนะฮะกำลังเข้มข้นเรื่องวิชาการทางด้านดาราศาสตร์และโหราศาสตร์นะเรารู้จักดาวหัวใจแมงป่อง นะดาวหัวใจสิงห์นะเดี๋ยวจะมีหัวใจอย่างอื่นอีกไหมไม่รู้นะ
ครับ
ติดตามชมต่อนะอาจารย์สิทธิชัย นะฮะตะกี้พูดถึงเรื่องดวงจันทร์ เป็นที่มาของปฏิทินจันทรคติ
ครับ
พูดถึงดวงอาทิตย์เป็นที่มาของปฏิทินสุริยคติ
สุริยคติครับ
นะฮะ สองระบบนี้เนี่ยตะวันตกตะวันออกให้ความสำคัญ นะฮะ เรื่องดวงจันทร์มีอะไรจะเพิ่มเติมไหม
ในกรณีที่เมื่อสักครู่นี้ได้เกริ่นไว้แล้วว่า 27 กลุ่มที่ว่าเป็นนักษัตรหรือนักขัตฤกษ์ที่เรามักจะใช้เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์นั่นแหละก็คือดวงจันทร์มันไปอยู่ใน
ครับ
ฤกษ์ต่างๆเขาไม่เรียกราศีนะเรื่องของดวงจันทร์เรียกฤกษ์ทีนี้ถ้าดวงจันทร์ไปจันทร์เพ็ญอยู่ที่ฤกษ์ใด
ครับเลิก
เขาก็ตั้งชื่อเดือนนั้นตามฤกษ์นั้นอย่างเช่น ถ้าดวงจันทร์ไปเพ็ญจันทร์เพ็ญอยู่ใกล้ๆกับดาวหัวใจสิงห์เนี่ยก็คือมาฆฤกษ์เนี่ย
อ่า อ่า
เดือนนั้นก็คือตั้งแต่ขึ้น1ค่ำไปจนถึงแรม14หรือ15ค่ำนี้ก็จะเป็นเดือนมาฆะ
เดือนมาฆะ
เพราะฉะนั้นคำว่ามาฆบูชาเราก็จะได้ยินคำหนึ่งว่าแปลว่าการบูชาในเดือนมาฆะ
มาฆมาศ
ครับ
นะฮะ
ครับนี่ก็คือที่มามันก็
อินเดียใช้อย่างนั้น
ครับ
จะมีวันวิสาขบูชา วันอาสาฬหบูชาเราก็จะรู้แล้วว่าถ้าเป็นวิสาขบูชาก็หมายความว่าดวงจันทร์ก็ไปเพ็ญอยู่ที่วิสาขฤกษ์
นะฮะ
ครับ
อ่า
อาสาฬหบูชาดวงจันทร์ก็จะไปเพ็ญอยู่ที่ อาสาฬหฤกษ์
อ่า
ส่วนวันลอยกระทงเห็นไหมครับก็คือขึ้น15ค่ำเดือน 12ดวงจันทร์ก็จะไปเพ็ญอยู่ที่กติกาฤกษ์
ครับ กติกา
กติกาฤกษ์ก็คือกระจุกดาวลูกไก่
ไก่
อ่า
เพราะฉะนั้นทุกปีวันเหล่านี้จะไม่ตรงกันในปฏิทินสุริยคติแต่จะตรงกันทุกครั้งที่ดวงจันทร์ไปจันทร์เพ็ญอยู่บน
ครับ
ฟ้าในตำแหน่งเดิม
ครับ
อ่า
นี่ก็คือสิ่งที่คนโบราณนี่สังเกตแล้วก็ยังคงเป็นอยู่เช่นนั้น
ครับ ตอนนี้มากระจุกดาวลูกไก่อีกแล้วนะฮะกระจุกดาวลูกไก่อยู่ตรงไหนอาจารย์
ครับ ครับอยู่ตรงราศีพฤษภครับ
อ่า
แล้วก็เมษต่อ
อยู่กับกลุ่มดาววัว
เมษต่อพฤษภครับกลุ่มดาวแพะกับวัว
อ่า ตรงนั้น ใกล้ดาวใหญ่อีกดวงหนึ่งใช่ไหม
ดาวเด่นในกลุ่มดาววัวก็คืออาดิบแรนหรือว่าดาวตาวัว
ตาวัว
นะฮะ
ครับ
อาจารย์ดูตาหน่อยเลย <laughs> ตาว่าเปล่า
<laughs> ครับ
นะอีกหน่อยเราฟังรายการนี้เราก็จะได้รู้เรื่องดาวฤกษ์บ้างดาวเคราะห์พื้นที่ต่างๆบนท้องฟ้า
พื้นที่ครับครับ ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มดาวจักรราศีนะที่ดาวเคราะห์โคจรผ่านนะฮะ อาจารย์ เดือนหน้าเนี่ยมันมีปรากฏการณ์อะไรสำคัญสำคัญ
เดือนหน้าเป็นเดือนที่น่าสนใจมากเพราะว่าในรอบปีเนี่ยเดือนหน้าก็จะเป็นเดือนที่เราจะได้เห็นปรากฏการณ์สุริยุปราคา
ครับ
ครับในวันที่ 9 มีนาคมนะครับแต่ว่าในบ้านเราเนี่ยประเทศไทยเราก็ไม่มีโอกาสเห็นเต็มดวง
ครับ
ครับ
จริงๆปรากฏการณ์นั้นเป็นปรากฏการณ์สุริยุปราคาเต็มดวงแต่ว่าเงามืดของดวงจันทร์เนี่ยจะพาดผ่านไปทางประเทศอินโดนีเซียก็คือใต้ประเทศไทยลงไป
ครับ ครับ แต่ยังไงเมืองไทยก็เห็นใช่ไหม
เมืองไทยก็จะเห็นในเชิงของเสี้ยวเขาเรียกว่าสุริยุปราคาบางส่วน
อ่า เป็นสุริยุปราคา
สวย
ทีนี้คนภาคใต้เนี่ย
บาง โชคดีดิ
ก็จะเล็กดวงอาทิตย์ก็จะเหลือเล็กน้อยแต่ถ้าเหนือขึ้นไปเรื่อยๆดวงอาทิตย์ก็โตขึ้นก็คือมันเสี้ยวเล็กกับเสี้ยวใหญ่นั่นเองเพราะว่าตอนคนภาคใต้นี่ กระเถิบเข้าไปใกล้เงามืดของดวงจันทร์ที่อินโดนีเซีย
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เหมือนกับว่าดวงจันทร์นี่ก็บังดวงอาทิตย์มากอยู่สักหน่อย
ครับ
แต่ถ้าลงไปต่ำกว่ามาเลเซียลงไปในเกาะบอร์เนียวอะไรแถวนั้นแล้วไปอยู่ในแถบเงามืดนะครับเราก็จะเห็น
แบบเต็มดวง
ดวงจันทร์บังดวงอาทิตย์มิดหมดดวง
ครับ
ครับ
ที่เรียกว่าสัพพะ
ซึ่งน่าสนใจมากและปรากฏการณ์นี้เกิดตอนเช้านะครับ
ครับ
เช้าเรียกว่าตื่นนอนมานี่ถ้าเรา มองไปที่ทิศตะวันออกดวงอาทิตย์โผล่พ้นขอบฟ้าขึ้นมาเนี่ยดวงอาทิตย์แหว่งแล้ว
อ่า
ถ้าเราอยู่ในบ้านเรานะครับก็จะพบว่าดวงอาทิตย์เป็นเสี้ยวแล้วก็ในขณะที่ดวงอาทิตย์ไม่สูงมากเนี่ยมันจะ
ครับ
ยังมีแสงที่พอดูได้ก็ให้ดูด้วยตาเปล่าแต่อย่าดูนาน
ครับ
และที่สำคัญก็คือถ้าสูงขึ้นมามากแล้วห้ามมองด้วยตาเปล่านะครับ
ครับ
อันตรายมากแต่คน
แสงจะจ้าใช่ไหม
จ้าจะเป็นอันตรายต่อดวงตาที่สำคัญก็คือคนที่ถ่ายภาพชอบถ่ายภาพนี่หามุมดีๆนะครับตอนเช้าๆที่ดวงอาทิตย์ขึ้นใหม่ๆเนี่ย
ครับ
มันจะเห็นดวงอาทิตย์แหว่งและประกอบกับฉากที่ประกอบมุม
อ่า
อันนี้เราบอกล่วงหน้าเพราะว่าพอเดือนหน้าเรามาเจอกันเนี่ยมันอีกไม่กี่วันก็จะเจอปรากฏการณ์นี้
ครับคือถ่ายแล้วสวยว่า
ครับครับ
สวยครับแล้วก็จะหาไม่ได้เพราะธรรมชาติเป็นคนสร้างให้เรา
นั้นเถอะ อ่า
ครับ
ครับ
แต่ยังไงก็ระวังดวงตาของท่านนะ
ดวงตาอันตรายมาก
ครับ
วันที่9มีนาให้ท่านครับครับครับ
9 มีนาคมครับ
ครับสุริยุปราคา สุริยุปราคาเมื่อปรากฏนะฮะตรงนี้เป็นอุปราคาชนิดหนึ่งไง
ครับ
นะอุปราคาในดาราศาสตร์ก็มีแบ่งเป็นชนิดชนิดไหม
อุปราคาถ้าพูดถึงสุริยุปราคาเนี่ยมันก็มี3แบบ
ฮะ
แบบเต็มดวงแบบบางส่วนแล้วก็แบบวงแหวน
ฮะ
แต่คือแบบเต็มดวงก็คือที่จะเกิดขึ้นแล้วเราต้องไปอยู่ใต้เงามืดนะครับนี่ถ้าเราไม่อยู่ใต้เงามืดเราอยู่ในเงามัวก็คือประเทศไทยเราอย่างในวันที่9มีนาคมเนี่ยเราก็จะเห็นสุริยุปราคาบางส่วน
อ่า ครับ
ทีนี้บางครั้งเนี่ยมันเกิดเงาขึ้นมาจริงแต่เงามืดไม่ตกบนโลก เงามืดมันเฉือนโลกไปคือเงามืดของดวงจันทร์เนี่ยทำให้คนบนโลกเห็นเฉพาะเงามัวก็คือเป็นสุริยุปราคาบางส่วน ส่วนสุริยุปราคาวงแหวนก็คือบางครั้งเนี่ยเจ้าดวงจันทร์เนี่ยนะครับมันอยู่ไกลจากโลกมากขนาดปรากฏมันบังดวงอาทิตย์ไม่มิด
นะฮะ
อะไรที่อยู่ไกลตาเรามันก็เล็กขนาดปรากฏก็เล็กลงพอบังไม่มิดเนี่ยแม้มันบังตรงกลางดวงก็จริงทำให้แสงขอบนอกดวงอาทิตย์เนี่ยหลุดออกมาได้
เล็ก
ครับ
พอหลุดออกมาคนบนโลกก็จะเห็น
เป็นวงแหวน
เป็นวงแหวนล้อมรอบ
ครับ
นะครับก็มี3แบบนะฮะ
ส่วนมีอีกอย่างจันทรุปราคาเดือนหน้าก็เกิดนะครับวันที่23มีนาคม
เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมท่านผู้ฟังก็เนี่ยเพ่งไปตรงวันที่
9 มีนา
9มีนาวันหนึ่ง
ครับ
23 มีนาคม
เป็นสุริยุปราคาเต็มดวง
สุริยคา เต็มดวงครับ
นะบางส่วน นะฮะ
หลังส่วนที่บ้านเรา
ที่บ้านที่มองเห็นที่ประเทศเราครับ
ครับ อ่าฮะ
ส่วนวันที่23คือธรรมชาติแล้วเนี่ยเวลาเกิดสุริยุปราคาขึ้นเนี่ยครับ อีก15วันดวงจันทร์มันจะไปอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
ครับ
มันก็จะอยู่ในระนาบที่พอจะบังกันได้เพราะฉะนั้นดวงจันทร์ก็จะทำให้เกิดปรากฏการณ์จันทรุปราคาวันที่ 23 แบบ
ครับ เป็นจันทรุปราคาชนิดไหนฮะ
เงามัว
แบบเงามัว
ซึ่ง เงามัวหมายความว่าดวงจันทร์ไม่ได้เข้าไปในเงามืดโลกเลย
ครับ
ก็คือเข้าไปในเงามัวคำว่าเงามัวก็คือดวงจันทร์ยังรับแสงอาทิตย์ได้
ครับ
แต่ไม่ได้เต็มที่
ครับ
และเวลาเกิดจันทรุปราคานี่มัน เป็นวันจันทร์เพ็ญ เพราะฉะนั้นก็หมายความว่าเราจะดูแทบไม่ออกว่า ดวงจันทร์เข้าไปในเงามัวแล้วเพราะฉะนั้น
ว่าถูกบังหรือไม่
ถ้าเราไม่บอกกันนี่จะไม่รู้เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้เราก็ลองสังเกตความเปลี่ยนแปลง
นะฮะ ครับ พูดถึงจันทรุปราคาเนี่ยนะฮะที่เป็นมืดมิดดวงเป็นสัพพคราส
อ๋อครับ
อันนั้นมืดหมดใช่ไหมฮะ
ดวงจันทร์เข้าเงามืดหมดทั้งดวง
แล้วมีชนิดอื่นไหม
ก็บางส่วนคือดวงจันทร์เข้าเงามืดของโลกแต่ไม่หมดทั้งดวง
เป็นบางส่วน ครับ
ก็คือเหลือส่วนหนึ่งเราก็จะเห็นดวงจันทร์เป็นเสี้ยว และแบบที่3ก็คือดวงจันทร์ไม่เข้าเงามืดเลย
ครับ
อยู่แต่ในเงามัว ซึ่งในช่วงเดือนหน้าเราอาจจะเอารายละเอียดและก็ภาพจินตนาการเหล่านี้
ครับ
มาทำความเข้าใจกันว่า
ครับ
มันเกิดอย่างนี้ได้อย่างไร
ครับ
วันนี้เราก็เกริ่นให้ฟังก่อนนะฮะ
ครับครับ ในทางดาราศาสตร์ว่ายังไงนะฮะในทางโหราศาสตร์ว่ายังไง <laughs> ครับครับ
แล้วเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะ แล้วไอ้ปรากฏการณ์พวกนี้นะสุริยุปราคาเนี่ยนะครับวันที่เกิดเนี่ยนะครับมันเป็นวันพระจันทร์ดับอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ครับ
สุริยุปราคา
ถ้าสุริยุปราคาก็คือดวงจันทร์มันจะมาอยู่ตรงกลางระหว่างโลกกับดวงอาทิตย์
ครับบัง
ทีนี้การที่ดวงจันทร์อยู่ตรงกลางเนี่ยดวงจันทร์รับแสงอาทิตย์อีกฝั่งหนึ่ง
ครับ
ไอ้ฝั่งที่ดวงจันทร์หันมาให้โลกมันก็ต้องเป็นฝั่งที่มืด
ครับ
คือไม่ได้รับแสงอาทิตย์
ครับ
ก็จะอยู่ในช่วงแรม14ค่ำหรือ15ค่ำ
15ค่ำ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการดูสุริยุปราคาเนี่ย
แต่
นะก็ให้ดูในวันพระจันทร์ดับเท่านั้น
ครับมันจะเกิดในวันพระจันทร์ดับ
นะฮะ นะฮะ โหรอินเดียบอกว่าวันอมาวเส
ครับ
<laughs> ครับนะแต่ถ้า จันทรุปราคา
ก็จะเป็นจันทร์เพ็ญเท่านั้น
ต้องจันทร์เพ็ญอย่างเดียวเลยนะครับเพราะนั้นวันที่9กุมภาพันธ์วันที่9 มีนาเป็นวันพระจันทร์ดับ
มีนา
ครับ
บังเกิดสุริยุปราคา
ครับ
นะเต็มดวงนะครับและ
และ
23
23
23นะฮะ
ครับเมื่อดิถีพระจันทร์ค่อนข้างที่จะเดินไป
เมื่อพระจันทร์ไปเล็งแล้วกัน
อีก 15วัน
อีก 15
15วันครับ
เมื่อพระจันทร์ไปเล็งพระอาทิตย์และ
วัน
ครับ
สัมพันธ์จุดราหูจุดเกตสากลไง
ครับ
นะก็เกิดอุปราคา นะเดี๋ยวเรามาต่ออีกนิดหนึ่งอาจารย์ ไหนๆก็พูดเรื่องอุปราคาเนี่ยอุปราคาที่ส่งผลกับโลก
ครับ
ที่เห็นได้ชัดเจนเนี่ยนะฮะเรื่องของแสง เรื่องของความรู้สึกเรื่องของความเข้าใจของสรรพสัตว์เนี่ย
ครับ
นะฮะอาจารย์ตั้งแต่เป็นนัก ดาราศาสตร์มาเนี่ยอาจารย์เห็นอิทธิพลตรงส่วนนี้ไหม
คือในลักษณะของปรากฏการณ์จันทรุปราคาเนี่ยในแง่ของการสัมผัสโดยตัวเราเนี่ยมันอาจจะไม่มาก
ครับ
แต่ก็ตื่นเต้นในแง่ที่ดวงจันทร์อยู่ดีๆก็ค่อยๆเป็นสีแดงมนๆคนโบราณนี่ถ้าไม่เข้าใจก็คงตกใจนะครับเพราะอยู่ดีๆ
ครับ
ครับ
ดวงจันทร์จะไม่แดงแต่ในขณะที่เกิดสุริยุปราคาถ้าเราไปอยู่ใต้เงามืดของดวงจันทร์นะครับก็คือเราจะเห็นดวงอาทิตย์โดนดวงจันทร์บังมิดเลยเนี่ย มันจะกลายเป็นเวลากลางคืนเลยนะครับ
ครับ
กลางวันสว่างจ้าอยู่เนี่ยจะเป็นกลางคืนและสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่ได้ประสบมาก็คือมันเย็นลงนะครับ อย่างสมมุติเหตุการณ์เกิดขึ้นตอน
ครับ
11 นาฬิกาใกล้ๆเที่ยงเนี่ย
ครับ
ร้อนๆอยู่เนี่ย
จัด
ร้อนๆอยู่พอเงามืดของดวงจันทร์เนี่ยทาบลงมาในพื้นที่ที่เราอยู่เราต้องไปอยู่ใต้เงามืดเนี่ยเราจะเริ่มรู้สึกว่าอากาศมันเย็นลงนั่นประการที่หนึ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะได้พบเลยว่านกกาเนี่ย
ครับ
บินกันวุ่นวายไปหมดเลย ตกใจ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ก็นึกว่าทำไมค่ำแล้ว
เพราะ ครับแล้ว
ครับ
ครับ
อีกอย่างนอกจากค่ำแล้วอากาศมันเย็นทันทีในขณะที่ถ้าเป็นตอนเย็นปกติมันจะค่อยๆค่ำ
กลับหลัง
มันจะมีทอดเวลาอยู่
อาจารย์เกศอย่ารีบบินกลับนะ ครับ
แล้วก็พวกใบไม้ใบกระถิน
พวกสิ่งมีชีวิตอ่ะนะ
ใบพวกนี้ครับมันจะหุบใบ มันคิดว่าเป็นกลางคืนแล้ว
ใบที่ได้รับแสงจากพระอาทิตย์ครับ
ปกติมันจะหุบตอนกลางคืนเนี่ย
ครับ
มันก็หุบ และที่สำคัญนะครับอย่างวันที่9มีนาคมเนี่ยลองไปยืนใต้ต้นไม้ตอนที่ดวงอาทิตย์แหว่งอะ
ครับ
แสงที่ลอดมาจากใบไม้อยู่ที่พื้นดินเนี่ย มันก็จะเป็นแสงดวงอาทิตย์แหว่งหมดเลย
ครับ
เป็นแหว่ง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 อยู่ที่พื้นซึ่งเป็นภาพที่เราดูตามปกติไม่ได้
อืม
อันนี้เป็นธรรมชาติเท่านั้นที่ทำให้เราเห็น
ครับ
ครับก็อยากจะถามอยู่สักข้อหนึ่งนะอาจารย์ข้อสองข้อนะฮะตามเวลาที่มีก็แล้วกัน
ครับ
สุริยุปราคาเนี่ยปกติตอนเกิดเงามืดมันพาดผ่านโลกจะหมุนใช่ไหม
โลกเราก็หมุนตลอดเวลา
หมุนทางทิศตะวันตกไปตะวันออก
ตะวันออกครับ
ตะวันออกครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นสุริยุปราคาเนี่ยนะครับแนวคลาดหรือแนวอุปราคาเนี่ยมันจะพาด จากตะวันตกไปตะวันออกไหม
ครับครับก็พาดไล่ไปเพราะดวงจันทร์ก็เคลื่อนที่ด้วย
อ่า
เคลื่อนที่ในทิศเดียวกับที่โลกหมุน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นแนวคลาดมันก็พาดไปบนโลก เพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าเราก็จะพบว่ามันจะเริ่มเกิดทางทิศตะวันตกก่อน
ใช่
แล้วก็ไล่ไปทิศตะวันออก
ผมเนี่ยตอนปี2538นะครับก็ไปดูอุปราคาเหมือนกัน
ครับ
นะครับ ในช่วงนั้นเนี่ยอุปราคาปี38เนี่ยเต็มดวงผ่านประเทศไทยนะ
ครับ
นะฮะเข้าทางจังหวัดตากไปออกสระแก้วอ่ะ
แล้ว ครับถ้าในประเทศไทยเดี๋ยวผ่านพม่ามาก่อน
นะฮะ ใช่
เสร็จแล้วพอสักประมาณ 10 นาฬิกาเลยเข้าตากละ
อ่า
ครับ
แล้วก็มา
ไอ้ปรากฏการณ์สุริยุปราคากับจันทรุปราคาเนี่ยนะครับทิศทางมัน เหมือนกันหรือแตกต่างกันยังไง
ทิศทางก็คือดวงจันทร์เนี่ยเวลาเราเห็นการโคจรรอบโลกเนี่ยถ้าเราดูดวงจันทร์แต่ละคืนเนี่ยมันจะขยับจากทิศตะวันตกไปตะวันออก เพราะฉะนั้นดวงจันทร์ก็จะเคลื่อนที่
ฮะ
แต่ต่อคืนนะครับไม่ใช่โลกหมุนถ้าโลกหมุนปกติเราจะเห็นดวงจันทร์ขึ้นทิศตะวันออกกับตกทิศตะวันตกแต่ในรายคืนเนี่ยระหว่างที่โลกหมุนไปถ้าเทียบกับกลุ่มดาวฤกษ์เบื้องหลังเนี่ยดวงจันทร์จะขยับมาทางทิศตะวันออกเพราะเขาโคจรรอบโลกเพราะฉะนั้นเวลาเขาเข้าเงามืดของโลกเนี่ยด้านทิศตะวันออกของดวงจันทร์เนี่ยมันจะมืดก่อน
ฮะ ครับ ฮะ ครับ
ครับก็คือจะค่อยๆแหว่ง ทางทิศตะวันออกของเราขึ้นไป แหว่งแหว่งจนกระทั่งหมดดวงแล้วก็ตกลงไป มันจะกลับกันในลักษณะนี้
ฮะ กลับทิศนะฮะ
ครับคือปรากฏการณ์มันจะแตกต่างกัน
ครับ
ปรากฏการณ์จันทรุปราคาเนี่ยเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นบนดวงจันทร์
ฮะ
คือดวงจันทร์เป็นตัววิ่งเข้าไปในเงามืดและเราเป็นผู้สังเกตการณ์จากโลกแต่ปรากฏการณ์สุริยุปราคาเนี่ยเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นบนโลก
ครับ ขึ้นบนโลกครับ
ก็คือเงาดวงจันทร์มันมาตกที่โลก
ครับ
ตัวเราต้องไปอยู่ที่ตัวปรากฏการณ์บนโลก
ฮะ
ไม่นั้นการสังเกตก็จะมีลักษณะ
ครับ
นี้
ถามเรื่องพื้นที่ก็แล้วกัน
ครับ
นะฮะพื้นที่ที่ปรากฏอุปราคาเนี่ย นะครับ ขนาดของพื้นที่ที่นะฮะเงามืดบังมายังโลกเนี่ยแต่ละครั้งแต่ละครั้งนี่จะไม่เหมือนกันใช่ไหม
ไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับหนึ่งก็คือระยะห่างระหว่างโลกกับดวงอาทิตย์กับดวงจันทร์กับโลก
นะฮะ
ทีนี้โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์เนี่ยมันจะมีระยะใกล้ไกล อย่างช่วงเดือนใกล้ที่สุดเลยที่โลกใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุดก็คือเดือนวันที่4มกราคม
ครับ
แล้วก็ช่วงที่โลกไกลดวงอาทิตย์ที่สุดเลยก็คือวันที่4กรกฎาคม
ครับ
เพราะฉะนั้นก็หมายความว่าสมมุตินะครับว่าเกิดปรากฏการณ์ช่วงต้นปีเนี่ยมกราคมกุมภาดวงอาทิตย์ขนาดปรากฏมันจะใหญ่เพราะโลกใกล้ดวงอาทิตย์
ฮะ
แต่ถ้าเกิดช่วงเดือน กรกฎาสิงหาเนี่ยเราจะสังเกตว่าช่วงนั้นเนี่ยมักจะ มีปรากฏการณ์วงเงามืดใหญ่ แล้วก็เคลื่อนได้นานคืออยู่ในขอบเขตมืดได้นานขึ้น
ครับ
ทีนี้ ดวงจันทร์ก็มีผลดวงจันทร์ก็ โคจรรอบโลกใกล้ไกลต่างกันอย่างที่เราเคยได้ยินคำว่า supermoon ใช่ไหมขนาดปรากฏโตถ้าช่วงไหนดวงจันทร์ขนาดปรากฏโตมันก็บังดวงอาทิตย์ได้มากเงามันก็ใหญ่
ฮะ ครับ
เพราะนั้นมันก็เท่ากับว่าเคลื่อนไปอยู่ในเงามืดได้นานขึ้นอันนี้คือธรรมชาติที่เกิดขึ้นนั่นเอง
ธรรมชาติของโลกดวงจันทร์และดาวนะฮะ
ครับ
ครับ
เพราะนั้นวันเพ็ญเดือน12เราเห็นดวงจันทร์ดวงเบ้อเร่อเลย <laughs> ครับแต่วันเพ็ญเดือนอื่นมีขนาดเล็กๆๆนะฮะ
ครับ
ครับ
ตามความห่างไกล
ครับ
ระหว่างดวงจันทร์กับโลก
เพราะดวงจันทร์ก็โคจรรอบโลกเป็นวงรีเหมือนกัน
ครับ ก็ทำให้กระจ่างขึ้นพอสมควรนะฮะ
ครับ
ก็ขอบคุณอาจารย์สิทธิชัยจันทรศิลปิน
ครับ
นะครับอาจารย์คณชัยธนทวิพันธ์กุลหมดเวลาฮะ นะครับเราทั้ง 3คนขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับพบกันใหม่เสาร์อาทิตย์หน้าครับสวัสดีครับ
ครับ